MotoGP สองพันยี่สิบสาม วันอาทิตย์คิดไว้ว่าวันนี้ต้องสนุกให้มากๆ และก็เป็นอย่างที่คิดจ้าวันนี้สนุกสนานเฮฮาและประทับใจสุดๆเลยทุกคน ประทับใจทั้งสถานที่การจัดงานนะทุกคน โดยเฉพาะ shuttle แต่นของเรานะทุกคน และวันนี้เป็นวันแห่งการเก็บบรรยากาศภาพความประทับใจนะทุกคน และที่สำคัญคือเราได้ใกล้ชิดกับนักแข่งมากๆเลยทุกคน ปีนี้ โอ อาร์ เขาจัดให้มี Hero Walk นะทุกคน ก็นักแข่งเนี่ยมาเดินโชว์ตัวแจกลายเซ็นแบบใกล้ชิดแบบนี้เลยทุกคน และที่ดีใจสุดๆคือนี่เลยมาร์คมาเกตห่างกันแค่ปลายรั้วริมรั้วนะทุกคน แบบมือเขาจะจิโทรศัพท์ฉันแล้ว คือดีใจสุดๆ คือดีงามมากๆ และที่สำคัญสโนเฟมได้ลายเซ็นของมารินีที่เป็นน้องชายของลอสซี่ แฟนของสโนเฟมเนี่ยเอง ทุกคนคือดีใจสุดๆเลย คือแบบอื้อหือปลื้มปริ่มปลื้มปริ่มจ้ะทุกคน อันนี้คือนักแข่งเนี่ยมาพบแฟนๆก่อนที่จะลงแข่ง MotoGP นะทุกคน อื้อหือ ใกล้ชิดมากๆ คือแค่รั้วกั้นรั้วเดียวเนี่ยทุกคน อันนี้มารินี่นะทุกคน แล้วเราก็ขึ้น shuttle แต่นะไปดูการแข่งขัน MotoGP จ้าทุกคน ก็เชียร์ก้อง moto ทู เนี่ยขาดใจเลยก้องได้ที่สามมานะทุกคน ก็ได้ขึ้นโพเดียมอยู่นะที่สนามนี้ คือดีใจกับก้องมากๆเลย และนี่คือของรางวัลที่เราไปล่ามาจ้า
ปีหน้าเจอกันใหม่เด้อ